สองพี่น้องประลองวิชา หลวงปู่ขาว อนาลโย หลวงปู่ขาวอนาลโยได้ยกนิทานเปรียบเทียบแสดงเหตุผลว่าทำไมท่านจึงเลือกทางด้านการปฏิบัติภาวนาแทนที่จะเลือกเอาการเรียนทางตำราหรือเรียนภาคปฏิบัติดังนี้ในครั้งพุทธกาลมีกุลบุตรสองพี่น้องได้ศรัทธาออกบวชในพระพุทธศาสนา พระภิกษุสองพี่น้องได้ปรึกษากันว่าเมื่อเราบวชแล้วจะมานั่งนอนกินของฆราวาสของเขาเฉยๆดูจะไม่ควรอันกิจในพระพุทธศาสนามีสองอย่างคือคันถธุระการศึกษาท่องบนคัมภีร์ต่างๆอันเป็นเนื้อหาธรรมอย่างหนึ่งกับวิปัสสนาธุระการฝึกปฏิบัติภาวนาเพื่อค้นหาความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งขอให้เราทั้งสองเลือกเอาคนละอย่างต้องตั้งใจศึกษาอย่างจริงจังต่างคนต่างเรียนให้จบในแนวทางที่ตนเลือกแล้วเราจึงค่อยมาพบกัน ฝ่ายภิกษุผู้น้องเป็นผู้เลือกก่อนบอกว่าผมจะถือเอาคันถธุระคือการศึกษาเล่าเรียนจากคัมภีร์และตำรับตำราต่างๆ ภิกษุผู้พี่จึงต้องเลือกอีกอย่างหนึ่งได้พูดว่าเออดีเธอยังหนุ่มแน่นอยู่เรียนไปจะได้มีความรู้ขอให้ตั้งใจเรียนให้จบในตำราทุกเล่มที่มีจะได้มีลาภยศและชื่อเสียงและเป็นที่ยกย่องของคนทั่วไปส่วนพี่นั้นแก่แล้วถ้ามัวเรียนตามตำรับตำรา กลัวจะตายเสียก่อนที่จะพ้นทุกข์พระพี่ชายจึงตกลงใจเรียนฝ่ายวิปัสสนาธุระคือการมุ่งปฏิบัติเมื่อตกลงเช่นนั้นแล้วต่างก็แยกย้ายกันไปเสาะแสวงหาอาจารย์ตามแนวทางที่ตนเลือกฝ่ายพระพี่ชายก็มุ่งหน้าเข้าป่าเขาลำเนาไพรแสวงหาที่สงบสงัดปราศจากผู้คนพลุกพล่านตั้งใจบำเพ็ญภาวนาจนบรรลุถึงจุดสุดยอดของวิปัสสนากรรมฐานใช้เวลายาวนานพอสมควรจนจิตใจมั่นคงแข็งแรงตัดสิ้นขาดจากอาสวะกิเลสสู่วิมุตติหลุดพ้นภายในดวงจิตดวงใจสงบราบเรียบและผ่องใสทั้งกายและใจถือว่าจบกิจทางพระศาสนาฝ่ายพระน้องชายก็มุ่งเข้าเมืองใหญ่เข้าศึกษาในสำนักที่มีชื่อเสียงได้อาจารย์ที่เป็นปราชญ์ชั้นยอดศึกษาธรรมะจนแตกฉานทุกเรื่องทุกตอนศึกษาจนจบตำราและคัมภีร์ทุกพระเวทถือว่าเรียนจบขั้นสูงสุดมีความเป็นปราชญ์อย่างสมภูมิกล่าวได้ว่า ไม่มีอะไรจะไม่รู้อีกแล้ว เมื่อพระสองพี่น้องต่างมั่นใจว่าตนสามารถบรรลุในสิ่งที่มุ่งหวังแล้วจึงได้กลับมาพบกันเมื่อเรียนรู้คนละอย่าง จึงเกิดมีการประลองกันว่า ใครจะดีใครจะเก่งกว่ากันฝ่ายพระผู้น้องได้กล่าวขึ้นว่าที่พวกเราไปร่ำเรียนศิลปวิทยาการกันมาจนสำเร็จแล้วนั้นผมอยากทราบว่าของใครจะดีกว่ากันพระผู้พี่พูดว่า วิชาของพี่นี่จบไตรโลกธาตุสูงสุดจนหมดที่จะศึกษาเล่าเรียนแล้วจิตของเราถึงวิมุตติหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง พระผู้น้องก็พูดขึ้นว่าผมก็เรียนเก่งเหมือนกัน เรียนจบคัมภีร์ตำราทุกเล่ม และเรียนจบหมดความรู้ของอาจารย์ถือว่ารู้แจ้งจบในพระคัมภีร์ในพระพุทธศาสนาแล้ว พระสองพี่น้องจึงเกิดความข้องใจว่าวิชาของใครจะดีกว่ากันจึงได้ตกลงกันว่าเราทั้งสองก็ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันเราควรจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าให้พระองค์เป็นผู้ตัดสินเถิด พระองค์จะทรงวินิจฉัยอย่างไรก็ตามเราทั้งสองต้องยอมรับ พระสองพี่น้องจึงออกเดินทางเพื่อไปเฝ้าพระพุทธองค์ซึ่งประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารเพื่อกราบทูลให้ทรงวินิจฉัยในระหว่างการเดินทางของพระภิกษุทั้งสองพี่น้องนั้นฝนตกอย่างหนักการเดินทางจึงยากลำบากเพราะอุปสรรคจากน้ำท่วมพระภิกษุผู้พี่เดินนำหน้าพระภิกษุผู้น้องเดินตามหลังเมื่อถึงบริเวณน้ำลึกจนท่วมหัวก็ปรากฏว่า ท่วมเพียงครึ่งแข้งของพระผู้พี่ถ้าน้ำตื้นก็เดินอย่างแสนสบาย ซึ่งไม่เหมือนกับพระน้องชาย กล่าวคือถ้าน้ำท่วมเพียงแข้งของพระพี่ชายแต่กลับท่วมถึงอกของพระน้องชายถ้าน้ำตื้นพระพี่ชายก็เดินสบายมากแต่พระน้องชายกลับเดินตกหลุมตกบ่อไปตลอดทาง พระน้องชายเดินทางด้วยความลำบากและทุลักทุเลผ้าสบงจีวรเปียกปอนต้องยกกลดยกบาตรไว้เหนือศีรษะ เมื่อไปถึงพระเชตวันมหาวิหารพระภิกษุทั้งสองพี่น้อง ได้พักผ่อนพอสมควรแล้วก็ได้เข้าเฝ้า เพื่อขอฟังพระพุทธวินิจฉัย พระพุทธองค์ตรัสว่าก่อนจะตอบข้อสงสัย ตถาคตจะขอถามอาการที่พวกเธอเดินทางมาเป็นอย่างไรลำบากไหม พระผู้พี่ตอบว่าไม่ลำบากเลยร่มเย็นตลอดทางพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสถามพระน้องชาย แล้วเธอล่ะ ลำบากไหม พระน้องชายตอบว่า เกล้ากับผมลำบากเหลือเกิน ต้องลุยน้ำ ต้องตกหลุมตกบ่อ ผ้าเปียกบอนหมด พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสถามต่อไปว่า ทำไมเมื่อมาด้วยกัน จึงไม่เหมือนกันเล่า คนหนึ่งสบาย อีกคนหนึ่งกลับเป็นทุกข์ พระภิกษุทั้งสองกราบทูลว่า เกล้ากระผมไม่ทราบดอก พระพุทธเจ้าข้า ขอพระองค์โปรดแสดงธรรมให้เกล้ากระผมเข้าใจด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพระภิกษุทั้งหลายณที่นั้นว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย คนไม่มีกิเลสตัณหา ไม่ได้อุ้มกิเลสมา ย่อมเป็นคนเบา เหยียบน้ำก็ไม่เปียก เดินก็สบายไม่ทุกข์กาย ส่วนคนที่มีกิเลสหยาบ ตัณหามากมาย จนไม่มีโกดังที่จะเก็บใส่ เอาไว้ที่ไหนก็เต็ม คนนั้นเป็นคนหนัก เหยียบน้ำก็เปียก เดินไปก็จม แสนลำบาก น้ำเกือบจะท่วมตาย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พี่ หรือภิกษุผู้น้อง ใครฟูใครจม พระภิกษุกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ทราบแล้ว พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ปัญหาที่เธอทั้งสองตกลงไม่ได้นั้น ทราบแล้วหรือยัง คนเรียนแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนในพระธรรมวินัย กับคนเรียนสมถวิปัสสนาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จนกำจัดอวิชชาออกจากดวงใจแล้ว ดวงใจก็ใสสะอาด พี่เก่งหรือน้องเก่ง พี่ฟูหรือพี่จม น้องฟูหรือน้องจม พระพุทธองค์ไม่ตอบคำถามให้ไปตัดสินเอาเอง ด้วยนิทานอุทาหรณ์ข้างต้น หลวงปู่ขาว ท่านจึงเรียนด้านปริยัติพอเป็นพื้นฐาน แล้วก็มุ่งการปฏิบัติสมถวิปัสสนาเพื่อลดละกิเลส พาจิตไปสู่ความหลุดพ้น ดังนั้นท่านจึงยอมขัดคำสั่งของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ดังกล่าวแล้ว ซึ่งสมเด็จท่านเข้าใจจึงยอมตาม จากบันทึกโอวาทธรรม พระอาจารย์ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพล